นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ทางเพจของคมชัดลึก และก็ทาง YouTube คมชัดลึกนะฮะ วันนี้ผมอยู่นอกสถานที่มานั่งคุยกับสสใหม่ป้ายแดงเลยนะฮะ เพิ่งจะได้รับเลือกตั้งมายังไม่ได้เข้าไปทำหน้าที่เต็มที่ในสภาเลยนะแต่วันนี้ขออนุญาตคุยกันนิดนึงก่อนนะฮะ คุณอาญาสิทธ์ ศรีสุวรรณสสเขตเลือกตั้งที่3นครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐครับสวัสดีครับนายอำเภอครับ
ครับสวัสดีครับพี่แม่ครับสวัสดีครับ
ก
ครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
็แสดงความยินดี
ครับผม
ยังไม่ได้แสดงความยินดีกันเลย
ครับขอบพระคุณครับ
<laughs> ยินดีที่ประชาชนในเขตเลือกตั้งที่3ไว้วางใจเลือกมา 48,000 กว่าคะแนน
48,701 คะแนนครับผม
มีบวก1 คะแนนด้วย
ครับ มีครับ
<laughs> เห็นโพสต์ใน Facebook บอกว่า 48,701 คะแนนจะไม่สูญเปล่าหมายถึงอะไร
จะไม่ ก็คือหมายถึงว่าที่พี่น้องได้ให้ความไว้วางใจกับพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
นะครับให้ความไว้วางใจเลือกผมซึ่งเป็นตัวแทนของพรรคพลังประชารัฐในการไปลงสมัครเป็นสมาชิกสภาผู้แทนนะครับวันนี้ผมก็
ครับ
จะต้อง มา เลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ยครับผมก็จะต้องมาทำหน้าที่นะครับมาดูแลพี่น้องประชาชนที่เขามอบหมายให้ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนคือหมายถึงว่าคะแนนที่ทุกคะแนนเป็นคะแนนที่มีความสำคัญผมก็จะให้ความสำคัญกับทุกท่านและรวมถึงคะแนนที่
ครับ
อาจจะตัดสินใจผิดพลาดไปบ้างหรือว่าตัดสินใจ วันนั้นไม่มีตัวแปรอย่างอื่นมีก็
คือคนที่ไม่ได้เลือกเราในคราวนั้นเราก็ให้ความสำคัญทุกคน
ใช่ครับทุกคนแต่ว่าที่พูดว่า 48,000 เนี่ยคือหมายถึงว่าผมได้เป็นลำดับที่หนึ่ง
เฉพาะคนที่เลือกเรา
ผมเป็น คนที่ได้คะแนนในลำดับที่หนึ่งในการเลือกตั้งครั้งนั้น
ลำดับที่หนึ่ง ครับ
นะครับแต่ว่าพี่น้องที่คะแนนอื่นๆนี่ก็ผมก็ มั่นใจว่าเมื่อเขาได้ ดูรู้จักผมแล้ว ได้รู้การทำงานอะไรต่างๆแล้วเนี่ยผมมั่นใจว่าพี่น้องก็จะให้ความไว้วางใจกับผมมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ เหนื่อยขึ้นกว่าเดิมไหมจากเดิมเป็นนายอำเภอก็เข้าใจว่าเหนื่อยพอสมควรอยู่แล้วคราวนี้มาเป็นผู้แทนราษฎร อาจจะดูแลไม่ใช่อำเภอเดียวแล้วอาจจะมี 4-5 อำเภอหรือทั้งจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับก็ในฐานะของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนเนี่ยครับก็ตาม
ครับ
กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยครับก็ถือว่าเป็น สมาชิกสภาผู้แทนเป็น ตัวแทนของปวงชนชาวไทย
ตัวแทน
นะครับ ก็เป็น ผู้แทนของชาวนครศรีธรรมราชแต่ว่าในภารกิจหน้าที่เนี่ยก็เป็นภารกิจหน้าที่ต้องทำเพื่อชาติเพื่อประเทศไทยครับใช่ครับ
ต้องดูแลทั้งประเทศทั้งประเทศ
ในหลายเรื่องหลายราวเนี่ยการทำหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเช่นการพิจารณากฎหมายการเสนออะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นภารกิจของสมาชิกสภาผู้แทนเนี่ยเป็นการทำในสภารัฐสภาสภาผู้แทน
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็จะผูกพันและก็จะมีผลต่อประเทศไทยทั้งประเทศนะครับ เขาจึงบอกว่าสมาชิกสภาผู้แทนก็เป็น ตัวแทนของปวงชนชาวไทย
ปวงชนชาวไทยอืม
ครับผม อันนี้คือบทบาทแต่ที่พี่แมนได้บอกไว้ว่าเหนื่อยไหม
อืม
กับบทบาทของการทำหน้าที่นายอำเภอ
อืม
นายอำเภอเนี่ยครับ ผมเป็นนายอำเภอหลายอำเภอ
ครับ
นะครับแต่ว่าภารกิจของนายอำเภอก็คืองานด้านการบริหาร
อืม
ราชการ
ครับ
ที่ จะทำให้สิ่งที่เป็นนโยบายสิ่งที่เป็นคำสั่งสิ่งที่เป็นมติครม.อะไรแล้วแต่
อืม
ที่จะต้องนำไปสู่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ในความรับผิดชอบในความพื้นที่ปกครองท้องที่ของนายอำเภอเนี่ยครับอำเภอนั้นๆเนี่ย
อืม ครับ
อันนี้ก็คือภารกิจที่ นายอำเภอจะต้องนำ ไปสู่
อืม
รากหญ้าหรือรากฐานแต่ว่าในส่วนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยครับก็ที่ผมดูแล้วเนี่ยก็มีอยู่2บทบาท
ครับ อืม
นะครับก็บทบาทที่1ก็บทบาทตามกฎหมายที่กฎหมายรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายอื่นๆกำหนดไว้ว่าผู้แทนสมาชิกสภาผู้แทนมีหน้าที่อะไรบ้างก็ที่หลักสำคัญก็อยู่ในกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ครับ อืม ครับ
นะครับ แล้วก็ หน้าที่อีกอย่างหนึ่งไม่ได้กำหนดไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญแต่เป็นหน้าที่ซึ่ง
อืม ครับ
เป็น ภารกิจ
อืม
นะครับในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขดูแลพี่น้องประชาชนในทุกเรื่องเรื่องงานสังคม
อืม
ต้องไปดูแลเรื่อง พี่น้องประชาชนขาดแคลนเรื่องอะไรมีปัญหาเรื่องอะไรนะครับ
อืม
เราก็เป็นผู้แทนก็ต้องไป
รับเรื่องมา
รับทราบรับฟัง
รับเรื่องมาจะช่วยเหลือได้แค่ไหนก็ว่ากันไป
แล้วก็ประสานกับส่วนงานที่เขาทำหน้าที่อยู่แล้ว
อืม ครับ
ต้องไปคุยกับประสานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อืม
ต้องไปพบปะกับท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดราชการอำเภอ
อืม
เพื่อที่จะบอกกล่าวว่าเนี่ยครับในพื้นที่นี้เนี่ยที่ผมในฐานะที่เป็นผู้แทนราษฎรเนี่ย
อืม
ไปพบมาว่ามันมีปัญหาเรื่องนี้เช่นปัญหาเรื่องน้ำ
ครับ
อย่างเช่นกรณีผมไปดูเรื่องน้ำไม่มีน้ำหรือว่าน้ำไม่เพียงพอในการทำนาของ
อืม
ชาวนา
ครับ
ในเขตเลือกตั้งของผมเนี่ยอำเภอเฉลิมพระเกียรติอย่างเงี้ย ผมก็ต้องไป รับทราบรับฟังแล้วเอามีพื้นที่กี่ไร่มีประชาชนที่จะเดือดร้อนเท่าไหร่นะครับ
อืม เท่าไหร่ อืม
แล้วตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ในเราความรับผิดชอบของหน่วยราชการใดบ้าง
อืม
ก็ต้องไปประสานเช่น ต้องประสานกับทางเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอ
อืม
ก็ต้องไปคุยกับ เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานชลประทาน
ครับ
นะครับที่เขารับผิดชอบพื้นที่ตรงนั้นหรือว่าระดับเหนือขึ้นไป ว่าเนี่ยตรงนี้ มีปัญหาเรื่องนี้
อืม
และแนวทางในการที่จะแก้ไขเนี่ย ข้าราชการผู้ที่เขาทำหน้าที่เหล่านี้เนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญและผู้ชำนาญการอยู่แล้ว เราก็ แค่นำปัญหาให้เขาไปดูว่าอันนี้ เป็นความรับผิดชอบที่ท่านเนี่ยมีแผนงานอะไรอยู่แล้วก็จะได้มาบอกกล่าวกับพี่น้องว่า
อืม
อันนี้ครับทางชลประทานมี แบบนี้มีแผนงานที่ว่าจะสูบน้ำ
มีมี มีแผนงานจะทำนู่นทำนี่อยู่แล้วอย่างนี้
จะทำให้มีปริมาณน้ำ
อืม
กักเก็บน้ำมากขึ้นส่วนของเกษตรของหน่วยงานที่รับผิดชอบก็จะทำยังไงก็เตรียมเรื่อง เรื่องพันธุ์ข้าวเรื่องอะไรต่างเนี่ย แต่ละฝ่ายแต่ละคนเนี่ยแต่ละ หน่วยงานเนี่ยเขาก็มีหน้าที่อยู่แล้ว
ครับ
แต่ส่วนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ก็ได้ไปพบปะรับทราบปัญหาแล้วก็ไปชี้แนะชี้นำแต่ว่า ผู้แทนนี่ไม่ได้มีงบประมาณไว้ในมือว่าเอาวันนี้จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เอา
เอาไปเท่านี้นะ
ไปขุดคลองอย่างนี้ <laughs> ไปทำอย่างนี้อันนั้นไม่ได้นะก็เป็นเรื่อง
อืม อันนั้นเรื่อง
กฎหมายงามไว้ด้วยซ้ำเรื่องกลไกของรัฐที่จะต้องปฏิบัตินะผมก็หน้าที่ของนายอำเภอ
นั้นเรื่องของกลไกของรัฐที่ต้องไปทำหน้าที่ ครับ
ก็ถ้าผมเป็นนายอำเภอนี่ผมก็จะต้องทำรายงานไปทางผู้ว่าหรือว่าหน่วยงานประชุมส่วนราชการที่รับผิดชอบ
อืม ครับ
ว่าให้ทำอย่างนี้เราก็ช่วยกันไปปฏิบัติก็ให้งบมาก็ไปใช้จ่ายเพื่อให้มันตรงตามเป้าหมายตรงตามจุดตรงตามความต้องการ
อืม
แต่ว่าสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนี่ก็บทบาทกว้างๆลักษณะอย่างนี้
ครับ
แล้วก็อีกอย่างก็คือบทบาท ในสภา
อืม
ที่จะไป ให้ข้อแนะนำไม่มีกระทู้มีอะไรต่างเนี่ย
เรื่องเอาความเดือดร้อนของประชาชนมาถามมาตั้งเป็นกระทู้มา
ครับ ครับ อันนี้ผมก็กำลังศึกษานะครับอยู่เพราะผมยังไม่ได้เข้าสภา
ครับ อืม
<laughs> ผมเลือกตั้งมาแล้ววันที่7ที่ผ่าน7 มีนา
วัน 7 มีนายังไม่ถึงเดือน
ครับ ยังไม่ถึงครับแต่ว่า อันนี้สิ่งสำคัญของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็คือเรื่องของการรู้เรื่อง บทบาทในสภา
ครับ
ในเรื่อง ที่ว่าเราจะ ไปประชุมนี่จะใช้ข้อบังคับการประชุมอะไรยังไงนะครับเรื่องอะไรที่เรา
อืม ช่วงนี้ก็ช่วงศึกษาเรียนรู้
ก็ช่วงศึกษาเรียนรู้ผมก็ต้องมานั่งอ่านหนังสือมันเด็กเข้าใหม่ฮะเด็กเข้าโรงเรียนใหม่ๆ
<laughs> ครับ อืม อ่า อืม
<laughs> ไป โรงเรียนใหม่เนี่ยก็ต้องเข้าไปอ่านเข้าไปดูว่าเรื่องนี้ผมจะได้โอกาสทำอย่างนี้ได้ไหมจะทำอย่างนี้ได้ไหมเขาก็มีผู้เชี่ยวชาญประจำตัวผู้ชำนาญการอะไรพวกนี้ครับก็มีเจ้าหน้าที่ที่ทาง
อืม อืม ครับ อืม
เขากำหนด
แต่ก็มีเทรนเนอร์อยู่แล้วพรรคก็น่าจะมีเทรนเนอร์มาช่วยอืม
ก็ มีครับ ก็ทางเวลานี่การประชุมพรรคนะครับการประชุมพรรคในเวลาประชุมทางพรรคก็จะมีท่านที่มีความรู้มีประสบการณ์
อืม อืม
ก็จะไปหารือกันในเรื่องว่าเอาประชุมพรุ่งนี้มะรืนนี้มีเรื่องนี้
อ่า
เอาทางพรรค ควรจะ มีแนวทางไปอย่างไรก็จะได้ไปเหมือนกัน
อืม ครับ
เนี่ยครับ ก็เป็นเรื่องของบทบาทของการเตรียมการที่จะทำหน้าที่ในฐานะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อืม
แต่ว่าในส่วนที่ นอกสภาเนี่ยครับผมทำอยู่แล้ว
อืม
พี่หมายก็เห็นว่าผมทำมาก่อน
เป็นนายอำเภอก็ทำอยู่แล้ว
นายอำเภอนี่บทบาทก็อำเภอเดียวแต่วันนี้มันมีภารกิจเพิ่มขึ้นมาเป็น4
อืม อ่า
อำเภอ
อืม
ที่ในเขตเลือกตั้งนะที่ผมพูดเฉพาะในเขตเลือกตั้งแต่ว่าในส่วนของจังหวัดผมในฐานะของผู้แทนสมาชิกของจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ ครับ
ผมก็ต้องมีบทบาทในการที่จะรับรู้รับทราบแล้วก็
ก็ต้องไปหมดทั้งโซนเขาโซนทะเลโซนลุ่มน้ำ
ใช่ครับ ก็ร่วมกันก็ร่วมมือกันกับท่านสมาชิก
อืม ครับ อ่า
คนอื่นๆในฐานะที่เราเป็นผู้แทนของพี่น้องประชาชนในจังหวัดนครศรีธรรมราช
อืม ครับ
ก็ส่วนนี้เนี่ยผมเรียนว่าผมได้เตรียมตัวมายาวนาน
เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมที่จะทำหน้าที่นี้มายาวอยู่แล้วล่ะ
ใช่ ยาวนานอยู่แล้วครับและมีความตั้งใจที่ผมเคยบอกแล้วว่า
<laughs> อืม ครับ
ผมตั้งใจจะทำ
อืม
หน้าที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนผมจึงต้องสละตำแหน่ง ทางบริหารคือตำแหน่งนายอำเภอ
ครับ
อำเภอหนึ่งผมรับผิดชอบอำเภอเดียวแต่ตัวนี้ สมาชิกสภาผู้แทนเนี่ยครับ ที่ผมเขตพื้นที่มี4อำเภอ
อืม
เฉลิมพระเกียรติชะอวดพระพรหมจุฬาภรณ์ซึ่งก็มีพื้นที่ อยู่มากทีเดียวนะครับแล้วก็ปัญหา
อืม
ความต้องการต่างๆของพี่น้องก็ลักษณะใกล้เคียงกัน แต่ว่ามันอาจจะมีความแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆเช่นปัญหาสำคัญ เรื่องน้ำเนี่ยครับ
อืม
น้ำท่วมน้ำแล้งอันนี้
อ่า
เป็นพื้นฐาน
ปัญหาพื้นฐานเลย
อันดับแรก
<laughs> อืม
แล้วก็ปัญหาเรื่องที่ดินทำกิน
ครับ
เรื่องการอาชีพบอกว่าชาวนครศรีธรรมราช ในพื้นที่เขต3นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นอาชีพทางการเกษตรจะ
อืม มียางพาราบ้างมี
มีสวน ยางมีนาข้าว
แต่ก็มีผลไม้อะไรต่างๆอยู่ด้วยอืมครับ
ผลไม้ พระพรหมก็มีผลไม้ชะอวดนี่ก็เป็นผลไม้ที่คุณภาพ
อืม เป็นดงเลย นะจังหวัดในดงผลไม้ที่มีคุณภาพ
ใช่ครับจุฬาภรณ์ก็เป็น ทั้งผักทั้ง
จุฬาภรณ์อาจจะมีบางส่วนติดโซนเมืองหน่อยด้วย
สวนยาง ครับสวนยาง แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมาลักษณะเดียวกัน
อืม
ก็คือต้อง เรื่องที่ดิน
อืม
ปัญหาที่ดิน ทำกินน้ำถ้ามีสองอย่างนี้ก็สามารถจะส่งเสริมให้เป็น
อืม
คุณภาพได้เรื่องมันก็จะต่อเนื่องไปถึงเรื่องของปากท้องมีที่ดินทำกินมีน้ำจะ
อืม
ทำ
อ่า
ก็จะสามารถจะ เราร่วมกันคิดเรื่องอะไรวันนี้ ผมเดินทางไปในตำบล อย่างไปควนหนองฟ้าเมื่อวันซืนเนี่ยครับ
อืม อ่า
ก็ไปเห็น คนที่เขาเคยทำนาอย่างเงี้ยนาครั้งเดียว ทางแถบนี้ทำนา
ทำนาตาม
ได้ครั้งเดียว
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
<laughs> พึ่งธรรมชาติ
แล้วแต่เทวดา <laughs> ฤดูกาลนะครับแต่ว่าวันนี้นี่ความคิด
ครับ
ของพี่น้องหลายๆคนหลายๆกลุ่มนี่คนรุ่นใหม่
อืม
เขามาคิดว่าก็ทิ้งว่าที่ดินที่เขาทำนาเนี่ยไม่ควรจะทิ้งว่างเปล่า
อืม
ถึงช่วงเวลาหลังจากทำนาแล้ว
แสดงว่าช่วงนี้มีนาร้างอยู่เยอะหรือว่า
มีครับมันไม่ใช่เป็นนาหลางแต่มันเป็นนาปี
แต่ว่า มันเป็นช่วงว่างอยู่
ครับช่วงหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ย
อืม อืม
เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นปล่อยให้ เป็นที่โล่ง
อืม
เป็นซังข้าวที่ มีแสงแดด ร้อนระยิบระยับ
อ่าฮะ
ไม่ใครไปทำอะไรได้ปล่อยให้วัวไปหากินทำธรรมชาติ
อืม
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเขามีความคิดกันว่า เอาที่อื่นเนี่ยเขาสามารถที่จะไปปลูกพืชฤดูแล้งได้
อืม
ปลูกพวกอะไรพวกแตงโม
แตงโม
พวกพืชฤดูแล้งที่ระยะสั้นๆแล้วก็เป็นรายได้ที่เป็นกอบเป็นกำ
ครับ อืม
นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนี่เขาบอกว่า ก็สามารถที่จะทำนาเป็นนาปรัง
อืม
ผมเลยเข้าไปดูเนี่ย เขาทำมันแบบอย่าง15 ไร่ประมาณ 15 ไร่ใน1ราย
ครับ อืม
วันนี้เนี่ย คนอื่นๆนี่กำลังจ้องมองดูอยู่ว่า
อืม
ถ้าหากว่านาแปลงนี้เนี่ย
สำเร็จ
สำเร็จทำได้เกิดประโยชน์และก็คุ้มค่า
อืม อ่า ครับ
คนอื่นๆก็อยากจะทำด้วยแต่ปัญหาสำคัญก็คือรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราจะมีแนวทางอย่างไรในการส่งเสริม
อืม อืมน้ำจะพอไหม
ใช้แหล่งน้ำจากไหน
อืม อืม
ก็มีหลายคนคิดว่าเอ้า ที่ อื่นๆที่เขาเคยไปดูงานกันมาเนี่ยเขาใช้น้ำในระบบ
อืม
น้ำประปา
น้ำใต้ดิน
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 มาใช้คือมันไม่ได้ใช้ทั้งหมด
อืม
เพราะช่วงเวลาเนี่ยก่อนที่มันจะเข้าฤดูแล้งเนี่ยมันก็ยังมีน้ำอยู่ตามคูตาม
มัน มันแค่อาจจะช่วง1 เดือน2 เดือน
ใช่ครับเขา
อืม
มันมีข้าวพันธุ์อะไรนี่ผมจำไม่ได้กขอะไรสักอย่างหนึ่งเขาใช้เวลาในการทำพวกเนี้ย
อ่าฮะ
ประมาณ110วัน
110 วัน
แต่ว่าเขาใช้น้ำนะเริ่มต้นเนี่ยมันมีน้ำจาก น้ำฝนน้ำที่อยู่ในคลองในคูธรรมชาติเนี่ยมาใช้60วันแล้ว
อืมฮึ อืมฮึ
หลังจาก60วันเนี่ยก็จะต้อง
ใช้น้ำบาดาลมา
ใช้น้ำจาก ใต้ดินน้ำบาดาล
น้ำใต้ดิน
มาช่วย
อืม
ลักษณะอย่างนี้เนี่ย เราถามว่า เรา จะทำอย่างไรในเมื่อเขาเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนใช่ไหมครับส่วนราชการที่รับผิดชอบเนี่ย
อืม อ่ะ
ก็จะต้องได้เห็นว่าพี่น้องเนี่ย มีความต้องการอย่างนี้แล้วเราสามารถจะทำให้ได้ไหม
อืม
ถ้าทำให้ได้ก็การสร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างความเป็นอยู่ที่
อืมฮึ
มั่นคง
อืมฮึ
คนที่ไม่มีงานทำช่วงฤดูแล้งเนี่ย ก็ต้องอพยพไปทำงานที่อื่นไปรับจ้างไปทำอะไรก็ต้องทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งครอบครัวแต่วันนี้ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะ
อืม ครับ
ให้การสนับสนุนในเรื่องงานพวกนี้ได้เนี่ย
อืม
ก็จะทำให้ชีวิต ก็
ชีวิตในครอบครัวมีความสุขมากขึ้นด้วย
ครอบครัวมีความสุขสังคมก็จะได้รับการดูแล
อืม อืม
นะครับอันนี้จริงๆก็ทางราชการเนี่ยก็ทำอยู่แล้วแต่ว่าการที่จะทำให้ทั่วถึงแล้วก็
อืม
ให้เป็นโอกาสเป็นทางเลือกเนี่ย อันนี้ก็ผมคิดว่า เราจะต้องเข้าไปขับเคลื่อน ให้คนในสังคมเนี่ยครับ
อืม
ได้เห็นโอกาส เมื่อเขาเห็นโอกาสแล้วเขายกมือขึ้นมาบอกว่าผมต้องการผมอยากจะได้ผมอยากจะทำ
อืม
แล้วก็ ฝ่ายทางราชการเนี่ยต้องไปวิเคราะห์ว่าอันนี้มันมีไหมแหล่งน้ำใต้ดินมันมีแค่ไหนมันเพียงพอไหม
อืม
จะปลูกอย่างนี้ได้ไหม
อืม
หรืออาจจะต้องปลูกพืชชนิดใดที่มันสอดคล้อง
หรือต้องอาจจะต้องวิเคราะห์คุณภาพน้ำด้วยว่าเหมาะสมหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับอันนี้คือหน้าที่ของรัฐ
อืม
หน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ในส่วนที่นอกสภา
อืม อืม
ก็
ทีนี้ ตอนนี้ทำหน้าที่มาเนี่ยเกือบจะครบเดือนแล้วอีก2 วันจะครบเดือน
ครับผม
เจออะไรบ้างเจอในสิ่งที่คิดว่าเอ๊ะไม่น่าจะมีแต่ว่าทำไมต้องเจอ
ในสิ่งที่พี่น้องประชาชนคาดหวังเนี่ยครับจากการเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็
อืม ครับ
คนตั้ง 50,000 คนนะครับที่เขาได้
อืม
ไว้วางใจเขาคิดว่าเอาละเนี่ยต้องเลือกนายอำเภออาญาสิทธิ์
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาเลือกแล้วเนี่ยครับ เขาก็จะได้สิ่งที่ มันเกิดตามความคิดความประสงค์ที่เขาเลือกเนี่ย
อืม อืม
แต่ว่าคนอย่าง ที่ได้รับเลือกเนี่ยมีคนเดียว ก็ผมคนเดียวเนี่ยครับก็ต้องไปติดตามต้องไปกราบขอบพระคุณต้องไปติด
อืม อืม
ไปดูว่าทางนี้ เชิญมาให้ไปช่วยดูเรื่องนี้เรื่องนั้นหน่อยอันนี้
ปัญหาอะไรเร่งด่วนที่ชาวบ้านมาแล้วเราเจอต้องรีบเร่งแก้รีบเร่งประสานงานให้
นี่แหละครับเรื่องที่ผมคุยเมื่อกี้นี่แหละครับเรื่อง
ฮะ ครับ
ผมไปพบปะทำกลุ่มๆนะครับ
อืม
เรื่องน้ำนะครับเรื่องทางนี้ไม่มีน้ำจะทำนาไม่มีอาชี
อืม
พที่จะ ทำต่อไปเนี่ยทำยังไงแล้วก็
อ่า
กลุ่มที่เขามีความตื่นตัวนะครับก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อืม ครับ
ที่เขาเคยทำเรื่องอะไรแล้วมันไม่สำเร็จ
อืม
มันยังติดค้างอยู่ นี่แหละครับเขาก็จะมาบอกกล่าวว่าเนี่ยเมื่อท่านนายอำเภอได้มาสมัครเป็นสสแล้วเนี่ย
อืมช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อยากจะให้ท่านช่วยไปดูแลเรื่องนี้เรื่องนั้นผมก็ต้องใช้โอกาสใช้เวลาอย่างนี้แหละครับไปแต่ว่าเวลามันมีข้อจำกัดเวลาผมเนี่ยจำกัดมากกว่าจะได้ไปพบเนี่ยครับ
ช่วยช่วยช่วยหน่อย อืม อ่า
วันนึงนี่ผมไป10ที่
10ที่
20ที่บางที่นะครับแล้ววัดเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะไปพบเนี่ยแป๊บเดียว
เลยโอ้โห อืม
อันนี้ชั่วโมงหนึ่งอันนี้ไปได้
5 นาที10 นาที
ไม่นานครับเพราะฉะนั้นการตอบสนองต่อสิ่งที่พี่น้องต้องการตอนนี้เนี่ย
อืม
ผมก็จะต้องบอกกล่าวกันไปว่าผมตั้งใจอย่างเต็มที่
อืมอืม
แต่ว่าอาจจะต้องขอเวลาเพื่อให้เวลาผมสักหน่อยหนึ่ง ที่ผมจะได้ไปพบเนี่ยครับเวลาสำคัญมาก
มีแรงกดดันเยอะไหมรู้ว่าคนอาจจะคาดหวังสูงมากว่าเลือกนายอำเภอขึ้นมาอาจจะดีกว่าที่ผ่านๆมา
ก็สิ่งนี้ก็คือเป็นสิ่งที่มันต้องเป็นอย่างนั้นนะครับมันต้องดีกว่าเดิม
อืม
ที่เขาคิดเนี่ยครับที่พี่น้องก็คิดเนี่ยแต่ผมเนี่ยแหละครับจะทำอย่างไรให้รู้ว่า
อ่า
เนี่ยครับผมกำลังไปวันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลนี้
อืม
แต่ว่าพี่น้องอีกตำบลหนึ่งเอาวันนี้อยากจะให้นายอำเภอมา
มาบ้าง
ดูเรื่องนี้หน่อย
จะได้รู้ว่าเออตอนนี้นายอำเภออยู่ที่โน่นนะ
อยู่ที่โน่นที่นี่ผมก็เลยต้องตั้งสำนักงานไว้นะครับวิธีการของผมก็ตั้งสำนักงานไว้แล้วก็ตั้งตัวแทนพี่น้องที่เป็น
อืม อืม
เครือข่ายที่สนับสนุนผมเนี่ยครับก็บอกว่าเนี่ยตรงไหนที่มีเรื่องอะไรที่จะติดต่อกับผมมานะครับก็ขอให้ได้แจ้งมาแล้วก็ผมมีกลุ่มไลน์มีอะไรต่างๆเนี่ยคือพยายามใช้เรื่องของ
ครับ อืม
การสื่อสาร
ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยอืม
ในสื่อ ใช่ครับในกลุ่มไลน์กลุ่มอะไรเนี่ย แต่ว่ามันก็ยังเอาไม่ทันอยู่ดีเพราะคนมันมีอยู่คนเดียว <laughs> พอผมไปเนี่ยคนอื่นไปงาน
อืม คือให้ตัวแทนไปให้ผู้ช่วยไปมันก็ไม่เหมือนผู้แทน็ไป
ก ไม่เหมือนก็แต่ก็ยังดีหน่อยว่าเนี่ย
อ่า
งานนี้มีคนมาบอกแล้วว่าท่านนายอำเภอท่านสสอาจ
อ่า
จะมาวันหลังหรือว่านัดกันไว้
วันนี้ ตัวแทนมาก่อน
ครับเนี่ยแม้แต่ญาติพี่น้องใกล้ชิดนะครับอย่างก็เป็นอย่างนี้แหละ
อืม
ก็ผมก็ต้องบอกว่าต้อง อันนี้ผมต้องบอกว่า ผมจะตั้งใจจริงๆทำจริงๆแต่ว่าขอเวลาผม ไปเรื่อยได้ไปเรื่อย
อ่า
นะครับวันนี้ผมแค่เดือนเดียว แล้วก็ยังมีเรื่องธุรการอีกหลายอย่าง
อืมใช่
เนี่ยอย่างวันนี้ผมต้องมาประชุมที่
ที่พัก
ประชุมพรรค
อืม
นะครับวันนี้ถ้าผมอยู่ที่ในพื้นที่นี่ผมก็จะต้องไปพบปะเรื่องหนึ่งแหละ
ไม่ ไม่รู้อยู่ตำบลไหนแหละ <laughs>
เรื่องน้ำบางทีคนนัดหมายกันว่าไปดูเรื่อง น้ำที่เขาจะ
อืม
วางแผนว่าจะต่อ ลงมาที่พื้นที่เกษตรตรงนี้
ครับ อืมอืมอืม
แต่ว่าคนที่ นัดหมายกันเนี่ย ก็ผมไม่มีเวลาเหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็เลยพยายามอย่างเต็มที่ผมกลับเรียนว่าบอกกลับเรียนพี่น้อง
อืม อืม
นะครับว่าพยายามอย่างเต็มที่
อืม
แล้วก็จะทำหน้าที่ ให้ดีที่สุดและจะไปให้ทั่วถึง
ให้ อืม
นะครับแล้ว
เท่าที่เวลาอำนวย
เท่าที่เวลาหน่วยเนี่ยปัญหาสำคัญคือเวลาผมยังเอาไม่ทัน
อืม ยังจัดสรรเวลาไม่ลงตัว
มันไม่ทันใจว่างั้นนะครับไม่ทันใจ
<laughs> อ่าฮะ อืม
แต่ผมมั่นใจให้พี่น้องมั่นใจได้แล้วผมจะใช้เวลา นอกจากเวลากลางวันและต่อไปนี้ผมอาจจะต้องใช้เวลากลางคืน
กลางคืน
นะครับเพื่อที่จะตอบสนองเวลาผมมี2 ปีเด็ก
<laughs> อ่า
เวลาคนอื่นเขาทำไปแล้วเนี่ย
อืม
2 ปี
2 ปีเหลือเราอีก2
ผ
ปี
มมีเวลาอีก2 ปีนะครับก็วันนี้เนี่ยก็ต้องกราบขอบคุณพี่น้องที่ได้กรุณานะครับได้เลือกให้ผมมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนต้องกราบขอบพระคุณทางพรรคพลังประชารัฐนะครับท่านหัวหน้าพรรคทั้งคณะกรรมการบริหารพรรคและก็ขอบคุณทีมงานของ
อืม อืม
พี่แมนนะครับ
อ่า ครับ
บก.
อืมอืมอืม
ที่ได้ให้โอกาสให้ผมได้มาพบปะกับพี่น้องโดยผ่านสื่อในเรื่อง
ครับ
การบทบาทวงการทำงานในวันนี้นะครับ
อืม ก็พอจะเข้าใจว่าหนึ่งเกือบ1 เดือนได้ทำหน้าที่เต็มที่และตั้งใจว่าจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ด้วย
ครับตั้งใจอย่างนั้น
วันนี้ขอบคุณมากครับทาง
ขอบพระคุณมากครับพี่แมนครับขอบพระคุณ
นายอำเภออาญาสิทธิ์